ดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 11 มิถุนาเด้อค่ะ สิพามาเบิ่งจักแม่นหยังหลังบ้านฮกอึ้งตึ้งค่ะ อันนี้ก็บักบวบ มันเป็นของกินได้ อันนี้ผลไม้ยอดฮิตค่ะ ทุเรียนนะคะ มองดูมีความสมบูรณ์ แต่อย่าลืมว่านะคะ มีการขาดธาตุสารอาหารนะคะ วันนี้นะ มีผู้มาดูแลนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสมทรง
สวัสดีครับผม
ค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
อันนี้จะมาแต่งกิ่งแล้วก็จะมาฉีดธาตุอาหารเสริมตัวที่ทุเรียนมันขาด ขาดแมงกานีสครับอาจารย์
อ๋อ ต้นนี้มองดูเหมือนสวยงาม แต่จริงๆ แล้วเขาก็คือขาดสารอาหาร สารอาหารที่ว่าก็คือ
ขาดธาตุแมงกานีส
อาการที่มันขาดธาตุแมงกานีส
ครับ นี่ครับ เนี่ย
นี่ก็คือเป็นลักษณะใบจุดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใบจุดลายๆ อย่างนี้แหละที่ขาดแมงกานีส
อ๋อ จุด จุดแบบนี้
ครับ
นะคะ เบิ่งไกลๆ เด้อพี่น้องนะ เบิ่งคือสวย แต่จริงๆ พอเข้ามาเบิ่งจริงๆ เห็นบ่ค่ะ ใบมันสิเป็นจุดจังซี่ อันนี้ขาดธาตุแมงกานีสนะคะ วันนี้ก็ได้ครูสมทรงมาดูแลนะคะ ลักษณะลำต้นก็ดูสวยงามนะคะ งามทั้งทุเรียน งามทั้งต้นหญ้านะคะ งามทั้งใจคนที่มาดูแลนะคะ วันนี้ก็มาแต่งกิ่งเพิ่มอีกแล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่ต้นนี้แต่งกิ่งไปได้กี่เดือนแล้วคะนี่
หลายเดือนแล้วจ้ะ
หลายเดือนแล้ว โอ้ แต่สิตัดนี่ดีๆ โอ้
ตัดเดี๋ยวต้องตัดเดี๋ยวมันชี้เนี่ย
ติ
ป๊าด อาจารย์ต้องเอาต้นกิ่งใหญ่นี่ไว้
นี่เนาะ เออ วันนี้แต่งกิ่งก็เหมือนตัดใจค่ะ
<laughs>
เอาอีกแล้วค่ะ ตัดใจเอาอีกแล้ว โอ้ยเนาะ เออ
กิ่งใหญ่นี่ไว้
ค่ะ อันนี้มาแต่งกิ่งเพิ่มเติม โอ้ย เสียดายคือกันล่ะ แต่ว่าจำเป็นนะคะ จำเป็นต้องตัดนะ ต้องตัดเพื่อความเติบโตของช่อก้านนั้นต่อไปนะคะ ใบก็ขึ้นหนา อันนี้คือมีความอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าไม่ได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะ ก็ยังขาดธาตุแมงกานีส แล้วก็มีแมลงนะคะ คุณครูสมทรงก็ตามมาดูแล ต้องขอบคุณมากๆ นะคะ เป็นกัลยาณมิตรในการปลูกทุเรียนจริงๆ เลยนะคะ นะ มาด้วยใจนะ มาด้วยใจนะคะ เรื่องของค่าจ้างรางวัลอะไรไม่มีนะคะ ไม่มี มาด้วยใจจริงๆ ทำด้วยใจรักนะคะ ต้องขอบคุณมากๆ นะคะ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ได้ดูแลพี่น้องชาวสวนที่ปลูกทุเรียนนะคะ ปลูกด้วยใจรักจริงๆ นะคะ มาดูแลวันนี้ ก็ฝากไว้นะคะ สวัสดีค่ะ